อ๋อเหรอ นี่หมอเขาฉีดผิดเส้นให้ทั้งสองคนเลยเหรอ น่ากลัวมากเลยอะค่ะ
เฮ้ย ตามมารับโอ้โหเป็นไงวะทำงานเหนื่อยเปล่าวันเนี้ย น้ำส้มเว้ยกินซะจะได้สดชื่นอืมอ่าไม่ต้องอึ้งไม่ต้องอึ้งไม่ได้วางยากินได้
จะเอาอะไรเนี่ย
ไม่ได้เอาอะไรนี่
ตกลงจะเอาอะไร
มึงเห็นตากูไหมอ่ะ
เฮ้ยตังเป็นไรอ่ะ
โอ้โห นี่นี่มันน่าน้อยใจนะเว้ยมึงไม่ถามกูเอาเดือนหน้าเลยวะ
โอ้โหเอาทีวีแต่ลงตาเป็นไร
ก็คือกูไปฉีดโบท็อกมามึงแล้วหมอทำพลาดอ่ะตากูก็เลยตกแบบเนี้ย
กับ ไก่เจ๊นะ
อืม เดี๋ยวต้อเดี๋ยวโบกเลยแล้วอีกอย่างอ่ะคุณรู้นะเขาเรากินข้าวกูอยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยกูไม่ช่วยนะเว้ย
มึงอย่าเพิ่งปฏิเสธได้ปะมึงฟังเหตุผลกูก่อนเซ
เอา มึงจะมีกี่ร้อยเหตุผลกูก็ไม่ช่วยกูเคยบอกมาแล้วไงว่ากูไม่ชอบวิธีของมึง
ได้ งั้นพรุ่งนี้กูจะไปลาออกจากงานแล้วกูก็จะกลับบ้านไปบอกพ่อกูว่ากูออกจากงานแล้วให้มาถามเหตุผลเอาที่มึงเองโอเคปะล่ะ
อ๋อเหรอ นี่หมอเขาฉีดผิดเส้นให้ทั้งสองคนเลยเหรอ น่ากลัวมากเลยอะค่ะ
คุณรุ้อย่าไปโกรธไอชาตรีมันเลยนะคะคือที่มาช้าเนี่ยคือต่ำตั้มบังคับให้มันไปฉีดโบท็อกซ์เป็นเพื่อนนะคะ <laughs> อดใจไม่ไหวพอดีโปรโมชั่นฉีดหนึ่งฟรีหนึ่งไม่ได้มาบ่อยๆ
ต่างตามเนี่ยเจ๊บอกกี่ทีแล้วว่าคนเราเนี่ยมันต้องสวยจากภายในสู่ภายนอก ไม่ต้องไปพึ่งศัลยกรรมโบท็อกซ์พวกนี้หรอกอิวแถมพาอิชาตีไปด้วยเนี่ยดูสิมันสวยเลย
อย่าไปไหว้ต่ำๆมันเลยมันคงอยากให้เราหล่อแหละ <laughs> เราเข้าใจ
ดูสิคะคุณโรสอีชาตีนี่มันหล่อตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลยนะคะนี่ขนาดเพื่อนพาไปฉีดโบท็อกซ์ตาตกเหมือนคางคกโดนรถทับเนี่ยโอ้ยังจิตใจดีมองหาสิ่งดีๆของเพื่อนได้อีกอ่ะ
อืม
เออแล้วคุณหมอเขาว่าไงครับ มันจะกลับมาเป็นปกติไหมครับ
กลับมาเป็นปกติครับแต่ว่าต้องต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง เออ เรามาทานข้าวกันดีกว่านะครับผมว่า คุณรุ้คงหิวแย่แล้วเชิญนั่งครับ
ไปค่ะโต๊ะเลยค่ะที่โต๊ะกับข้าวเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เฮ้ยเจ๊
ฮะ
สเต็กที่ฉันทำเนี่ยใส่จานเรียบร้อยยังวะ
เรียบร้อยแล้วมาช่วยยกเซ่
ทานด้วยกันไหมครับ คุณต่ำตั้ม
โอ้ โอ้โหปากเบี้ยวขนาดนี้เดี๋ยวว่าจะเคี้ยวสเต็กเลยฮะคือน้ำยังดื่มยากเลย ขอตัวแล้วกันนะคะ เป็ดกลับบ้านได้แล้วเอาถุงรองเท้ามาด้วย
ครับพี่ต่ำตำ กินข้าวให้อร่อยนะครับพี่ชาตรี
ครับไอ้เป็ด
โอ้โห คุณชาตรีทำกับข้าวแบบว่าน่ากินมากเลยนะครับ อย่างกับสั่งมาจากร้านสเต็กเลยอะ
ขอบคุณมากครับ รับไวน์เลยไหมครับ
ไหวไหวไหมคะไหว
เอามาสิ
ครับ
เฮ้ยเจ๊เร็ว ขอบคุณครับ
It's happy hour ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 